สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ วันนี้คุมพันก็มาทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แคบหมูจากคุมพันตุลากันนะคะ ช่องคุมพันตุลากันค่ะ ก็มาทำเหมือนเดิมวันนี้เป็น อี พี ที่สี่สิบหกค่ะพี่น้อง อี พี ที่สี่สิบหกนะคะ การทำแคบหมูของคุมพันตุลากันขั้นตอนวิธีการก็นำหมูสามชั้นมาแล้วก็มา ทาเกลือนะคะ ทาเกลือแล้วก็ล้างน้ำเกลือสามน้ำแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูหนึ่งน้ำค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็แล่นำส่วนที่เป็นเนื้อนะคะไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวค่ะพี่น้องเราก็ที่เป็นหนังหนังติดมันเราก็มาทำแคบหมูค่ะ แคบหมูกรอบๆอร่อยฟูๆของคุณครูพันตุลากันค่ะ มาเบิ้งนะคะพี่น้องเด้อกำลังเอ่อ เอ่อ นี่ค่ะกำลังต้มน้ำอยู่ค่ะนี่ค่ะ ผัดใส่น้ำ วิธีการนะคะ วันนี้หมูกิโลครึ่งนะคะ หมูกิโลครึ่งน้ำครูพันก็ใส่น้ำ เอ่อ หมูกิโลครึ่งก็ใส่น้ำทั้งหมด สามแก้วค่ะพี่น้องใส่น้ำสามแก้วเลยค่ะเด้อกิโลครึ่ง ถ้าหมูสองกิโลก็ใส่น้ำประมาณสี่แก้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือครึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูสองช้อนค่ะ เพื่อที่จะให้หมูแคบหมูของเรากรอบฟูด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผมพันน้ำก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วค่ะ เริ่มจะแห้งลงแล้ว นี่ค่ะ แคบหมูภูมิพันธ์นะคะ สูตรเด็ดเลยค่ะ เป็น อี พี ที่สี่สิบหกค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ครูฤทธิ์ก็เหมือนเดิมค่ะครูฤทธิ์ก็ทำหมูแดดเดียวค่ะกำลังเตรียมเครื่องอยู่ค่ะพี่น้อง ส่วนคุมพันก็มาทำแคบหมูค่ะนี่ค่ะ แคบหมูวันนี้ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะครูฤทธิ์ทำชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ทำชิ้นใหญ่หน่อยนึง นี่ก็เพิ่งเลิกมาจากโรงเรียนค่ะ แล้วก็มาทำให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ ถ้าทำชิ้นใหญ่นี่ก็ สวยเหมือนกันค่ะพี่น้อง เวลาเราจัดวางใส่จานใส่อะไรนี่ก็สวยน่ากินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ น้ำยังไม่แห้งค่ะพี่น้อง แล้วก็อ่า กลับไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านบอกว่าเออคุมพันต้องได้คนขนาดนั้นเลยเหรอ คนได้ค่ะพี่น้องคุมพันคนเพราะว่า คุมพันอยากให้หมูอ่ะสุกสม่ำเสมอกันค่ะ ให้แคบหมูเราสุก ให้หมูเราสุกสม่ำเสมอกันแล้วทีนี้ สีเขาก็จะสวยค่ะ สีสวยเลยล่ะค่ะเนี่ย นี่ค่ะก็คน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 ขึ้นมาเนี่ยค่ะพี่น้อง ตักราดขึ้นมาเรื่อยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ หมูก็สวยนะคะวันนี้หมูสวยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ อันนี้ก็เป็นการทำ แคบหมูด้วยค่ะเด้อวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ เราทำจากหมูสามชั้นค่ะนำหมูสามชั้นมาทำ อ่าเราก็จะได้แคบหมู แล้วก็ได้หมูแดดเดียว แล้วก็ได้น้ำมันค่ะ ได้น้ำมันไว้ใช้นี่ค่ะ กุมพันก็จะคนอย่างเงี้ยค่ะ คนจนกว่าเขาจะสุกแล้วก็น้ำก็จะแห้ง พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันก็จะออกมาค่ะนี่ค่ะ สวยเลือดเลยค่ะพี่น้อง สวยสวยค่ะ หมูไม่เยอะนะคะวันนี้ก็ส่วนที่เรามาทำแคบหมูประมาณกิโลครึ่งค่ะ แล้วอีกเอ่อ หมูที่ทำหมูแดดเดียวค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนึง คนไปเลยค่ะนี่ค่ะคนไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆน้ำก็จะแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะ คนกลับไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นการออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เอฟ ซี ออกกำลังกายไปด้วยด้วยค่ะ กุมพันก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำ ทำแบบ ทุ่มเทสุดๆเลยค่ะเพราะว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่า จะทำให้ เอฟ ซี เราดูทุกวันเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจค่ะบางท่านก็ดูเพื่อที่จะทำเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็ไปฝึกลองทำค่ะ กุมพันก็ดีใจ ค่ะที่ ทำตนให้เกิดประโยชน์ที่ช่องกุมพันก็เกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันค่ะไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเองค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ อ่ามาดูต่อนะคะน้ำแห้งแล้วค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ น้ำมันก็จะใสติ้งเลยด้วยค่ะพี่น้อง น้ำมันใสเลยแหละนี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วพูดอะค่ะพี่น้องพูดอะปูน้ำมันนะ หมูเนี่ยน้ำมันหลายหลายเลยค่ะพี่น้องกว่า แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะคนไปเรื่อยๆต้องมีความอดทนนะคะพี่น้องเด้อนี่ค่ะคนไปเรื่อยๆเด้อ น้ำมันออกเยอะแล้วค่ะ คนไอ้ช่วงนี้น้ำมันก็จะออกมาค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ อ่าเขาจะได้ไม่ แคบหมูของเราจะได้ไม่ติดกระทะแล้วก็ อ่ามันหมูก็ที่ออกมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ มันหมูก็ออกเยอะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้แหละเหงื่อเราจะออกเยอะค่ะเราต้องอดทนนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบหกค่ะนี่ค่ะ เป็น อี พี ที่สี่สิบหกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ หมูแดดเดียวเราก็จะเป็น อี พี ที่สี่สิบหกเหมือนกันค่ะ นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะเด้อนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยค่ะ ช่วงแรกก็เป็นน้ำ พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันก็จะออกมาค่ะ ตอนช่วงน้ำมันถึงช่วงที่เขาแตกอะค่ะก็จะใช้เวลานานสักหน่อยนึง แต่เราก็ต้องอดทนค่ะทำไปเรื่อยๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ อุทิศทุ่มเท คือ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำ ไม่มีอะไรที่จะประสบความสำเร็จง่ายๆโดยที่เรา ไม่ได้ทุ่มเทไม่ได้ใช้ความเพียรพยายามค่ะพี่น้อง ต้องมีความอดทนค่ะอดทนสูง มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานงานเราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ ทำให้ประสบความสำเร็จและให้มีคุณภาพด้วยเด้อค่ะเด้อตั้งใจเฮ็ดนี่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะคะที่ทำคลิปสร้างสรรค์คลิป ก็ ทำคลิปที่ตนเองถนัดนะคะพี่น้องถนัดแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นคลิปเชิงสร้างสรรค์นะคะพี่น้องที่เราถนัดเราทำไปเลย การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับตนเองค่ะให้กับชุมชนด้วย เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น ถ้าเราถนัดอะไรเราก็ทำขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เป็น เป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อสังคมค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้มีความอดทนค่ะ ทุกอย่างต้องอดทนค่ะ อย่างครูอำพันธ์ทำแคบหมูก็เหมือนกันค่ะครูอำพันธ์ก็ ซื้อ หมูสามชั้นวันละ สามกิโลบางวันก็สี่กิโลค่ะแล้วแต่ สามสี่กิโลค่ะโลละร้อยแปดสิบบาท ก็ลงทุนวันละประมาณห้าร้อยหกร้อยอยู่เหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูค่ะ เพราะครูอำพันธ์ทำทุกวันนะคะวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบหกแล้วค่ะ ทำทุกวัน ตั้งใจแล้วว่าถ้าไม่ติดภารกิจหรือว่าไม่ได้ออกนอกพื้นที่หรือไม่ได้ว่าอยู่ในช่วงการเดินทางครูอำพันธ์ก็ จะทำทุกวันค่ะทำให้ เอฟ ซี เราได้ดู นี่ค่ะ โอ้ย ช่วงนี้น้ำมันกำลังออกเราจะต้องคนตลอดนะคะ นี่ค่ะ คนตลอดเลยค่ะ คนไปคนมาคนมาคนไปอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ เพราะน้ำมันกำลังออกเยอะ หมูก็เริ่มแห้ง นี่ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราจะต้องคนตลอด ถ้าไม่คนเดี๋ยวก็จะกระเด็นแล้วก็แตกใส่เรานะคะเนี่ย เพราะนั้นเราต้องคน ตลอดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ น้ำมันก็จะออกมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็จะ หมูเราก็มันมันนี่ก็จะออกมาเยอะ นี่ค่ะ ต้องใช้ความพยายามความอดทน เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ไปเปิดเครื่องคอมไว้ให้ครูพันธุ์ เปิดยัง นี่ค่ะพี่น้องคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้ง นี่ค่ะคนไปเลยนี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบหกค่ะพี่น้อง การทำแคบหมูคมพัน อี พี ที่สี่สิบหกด้วยค่ะเด้อ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ งานจึงจะประสบความสำเร็จเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ โดยที่เราไม่ลงทุน โดยที่เราไม่ได้ ใช้ความสามารถ ใช้สติปัญญา หรือว่าใช้กำลังแรงกาย กำลัง งบประมาณอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้หมดเลยค่ะพี่น้องต้อง เราต้องลงทุนทุกอย่างนะคะ การศึกษาเรายังต้องลงทุนเลยค่ะ ศึกษาเล่าเรียนต้องใช้จ่ายงบประมาณ ให้มีความรู้ความสามารถ ให้มีวิชาความรู้ จะได้นำไปใช้ประกอบอาชีพได้ค่ะ เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเริ่มที่แตกแล้วค่ะ เริ่มจะแตกปอแปะปอแปะแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองเริ่มแตกแล้วค่ะ นี่ค่ะเราต้องมีความอดทนค่ะอดทนอดกลั้น มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ใกล้จะพอแล้วค่ะเริ่มแตกแล้วค่ะ แตกปอแป๊ะปอแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะพอแล้วนี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกดีดีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ แตกดีจังเลยนะคะ ให้เขาแตกเยอะๆสักหน่อยนึง นี่ค่ะเหลืองเหลือง เหลืองสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแตกเริ่มเหลืองเริ่มสวยแล้วค่ะ อ้าวพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะคุณเรียกค่ะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เทออกเลยค่ะนี่ค่ะ เทใส่ ภาชนะเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ เทใส่เนี่ยค่ะโอ้น้ำมันได้หลายค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะน้ำมันได้เยอะมากเลยค่ะ เทใส่นี่เลยค่ะแล้วเรามาดูทอดรอบสองกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวไว้มาดูทอดรอบสองกันนะคะ อ่ามาทอดรอบสองมาเบิ้งทอดรอบสองด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะให้น้ำมันร้อนจัดๆเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้แตกฟูแล้วค่ะ คุณเรียกขาขอ ที่ตักหน่อยนะคะ ที่ตักอัน ใหม่ อันใหญ่ๆค่ะ นี่เห็นไหม เอฟ ซี เบิ้งด้วยค่ะคุณนะก็ ฟูฟ่องเลยค่ะ ฟูดีดีค่ะพี่น้องเบิ้ง อันนี้เป็นการทอดรอบสองนะคะ อันใหญ่ค่ะพี่เรศขา โอ้เบิ้งค่ะพี่น้อง ฟูดีขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟูดีสุดยอดเลยค่ะ ต้องทอดให้กรอบๆนี่ค่ะ โอ้ ฟูเต็มกระทะเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามเลิศเลยค่ะ เอาให้เขากรอบก่อนนะคะ ให้เขากรอบดีๆก่อน ตอนนี้เขากำลังแตกฟูเลยค่ะ นี่ค่ะคนนำได้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องคนด้วยนะคะ ประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะทอดรอบสอง ถ้าเกินนั้นเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ถ้าเยอะหน่อยก็ประมาณสี่ถึงห้านาทีประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คนไปเลยค่ะให้กรอบๆดีๆเลยค่ะนี่ค่ะ วันนี้เอานานกับเมื่อ วันนี้จะทอดนานกับเมื่อวานค่ะเอากรอบๆนี่ค่ะ เหลืองสวยเลยค่ะนี่ค่ะเหลืองสวยเลยค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เอากรอบๆเลยค่ะ กรอบๆพี่น้องเลยค่ะเบิ้งด้วยค่ะ เอากรอบๆเอากรอบๆทอดให้กรอบสักหน่อยนึง กรอบๆฟูๆเลยค่ะนี่ค่ะเต็มกระทะเลยค่ะ อันนี้ประมาณอันนี้สามนาทีแล้วค่ะสามนาที จะได้แล้วค่ะ อย่าทอดต่ำกว่าสามนาทีนะคะ เดี๋ยวจะไม่กรอบเอากรอบ คุณลิคะใส่อะไรวันนี้ใส่ผัก โอ้ เลิศด้วยค่ะเลิศด้วยค่ะ หรือยังเอ่ย เอาละ พอแล้วค่ะปิดไฟ นี่ค่ะ เทใส่เลยค่ะปื๊ด นี่ค่ะ เป็นสีเบิ้งด้วยค่ะเบิ้งด้วยค่ะ ความกรอบของเขาอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยไหมคะคุณลิขา นี่ค่ะสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนจัด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคมพันธุ์จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าแคบหมูคมพันธุ์นะคะเป็น อี พี ที่สามสิบหกค่ะพี่น้อง สวยงามเลยค่ะ อร่อยกรอบเลิศรสเหมือนเดิมเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม พบกันคลิปหน้านะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ